ลิเวอร์พูล แมนยู เชลซี อาร์เซนอล ซิตี้ และสเปอร์ ใครจะเข้ารอบฟุตบอลลีกคัพในวันนี้ พูดง่ายๆคือ top six ทีมไหนจะเข้ารอบ หรือมีโอกาสตกรอบมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์ครับ ก่อนอื่น ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะ ผมใส่เสื้อตัวนี้มา เพื่ออวยพรวันเกิดให้กับพี่ตั๊ดนะครับ พี่ตั๊ดแคนดี้ พี่สาวผมเอง วันนี้อายุเท่าไหร่ไม่รู้ไปถามเขาเอง แต่ใครมาดูคลิปนี้รบกวนอวยพรพี่ตั๊กกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะ พี่เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็มีคลิปน่ารักน่ารักเยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ และอีกเรื่องนะครับ ใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วย มา เริ่มอ้อ3 ทุ่มเจอกันในไลฟ์ด้วยนะ วันไอในไลฟ์เนี่ยจะวิเคราะห์ละเอียดกว่านี้นะครับ เริ่มคู่ไหนก่อนดีวะ เอาคู่แรกเลยแล้วกัน อ่ะลิเวอร์พูลก่อนเลยครับตี 2ครึ่งเตะก่อนเพื่อน ผมขอเปิดอย่างนี้เลยนะ ผมรู้สึกว่าวันเนี้ย Big Six ที่มีโอกาสตกรอบมากที่สุดคือลิเวอร์พูลครับ เพราะผมไปดูจากรายชื่อที่คาดว่าจะได้ลง หรือว่าเป็นแบบเอนโดเป็นตัวจริง หรือว่าหลาย ๆ อย่างเนี้ย ผมมีความรู้สึกอันนี้แค่ลางสังหรณ์นะไม่ได้แช่งอะไรลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะออกเสมอ ใน 90 นาทีนะ ผมมองข้างไบรตันน่ะจะเสมอหรือชนะ ถ้าเสมอในเกมแล้วต้องยิงจุดโทษหรืออะไรเงี้ยโอเคลิเวอร์พูลอาจจะเข้ารอบ แต่ถ้าใน 90 นาที ผมมองลิเวอร์พูลเสมอหรือแพ้ว่ะ เพราะว่ารู้สึกช่วงหลังๆไบรตันเองก็ในบ้านเขาดีลิเวอร์เองนะครับ เหนื่อยนะ หลายๆนัดที่ผ่านมาก็เหนื่อยพอสมควรแล้วก็ถ้าจะมีนัดหนึ่งที่จะสะดุด ทีมฟุตบอลมันต้องมีสะดุดบ้างอะเนาะนัดนี้เหมาะสมมากครับ เพราะว่าเดี๋ยวนัดหน้าเจอไบรตันเหมือนเดิมแต่เล่นในไอแอนฟิลด์ไง นัดเนี้ยมันเป็นความรู้สึกบวกวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะตกรอบในวันนี้นะครับ แค่ความรู้สึกและคาดว่าจะเกิดขึ้นอ่ะต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการคุมทีมนัดแรกแบบเต็มตัวของรุดฟานนิสเตลรอย วันนี้ <laughs> อโมริมยังไม่มานะ แฟนผีใจเย็นๆนะ ผมเชื่อว่ารุดฟานนิสเตลรอยก็คงทำดีที่สุดแหละครับ ก็คงจัดแผนแบบไม่ได้ต่างกับเดิมเยอะ ก็คงเป็น 4-2-3-1 รายละเอียดเดี๋ยวไปคุยในกันในไลฟ์เหมือนเดิมเนาะ ผมเชื่อว่ารุดฟานนิสเตลรอยในวันนี้นะครับนักเตะคงอยากเข้ารอบนะครับ คิดว่าต้องจัดและทำทุกอย่างเพื่อเข้ารอบ และเลสเตอร์และนาทีนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดก็ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะ ผมเชื่อว่าชนะได้และก็เข้ารอบ อีกทีมหนึ่งที่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยว่าใครจะลงใครจะไม่ลงอาร์เซนอลครับ ปล่อยผ่านเลย ชนะอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะจัดชุดไหน ผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะตกรอบ ต่อให้แฟนอาร์เซนอลบางคนบอกเฮ้ยเราไม่ได้เน้นถ้วยนี้นะ แต่การเจอกับไบรตันที่อยู่ในแชมเปี้ยนชิพและอยู่แบบท้ายๆด้วยอันดับ 16 ด้วยซ้ำมั้งนะครับ ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลชิวๆไม่มีอะไร แฟนอาร์เซนอลหลับยังได้เลยวันนี้อ่ะต่อไปครับ อันนี้น่าสนใจขึ้นมาหน่อยเชลซีกับนิวคาสเซิลแม่ง rematch กันเลยนะ เพิ่งเตะกันไปไม่กี่วันนะครับ คือเชลซีน่ะเพิ่งเสียสถิติชนะ 100%ในเกมเยือนในเกมกับลิเวอร์พูล ส่วนนิวคาสเซิลก็เพิ่งเสียสถิติชนะร้อยเอ้ยไม่แพ้ในบ้าน 100%กับไบรตัน เสียสถิติมาทั้งคู่ทั้งคนที่ดีในบ้านและดีเกมเยือน วันนี้มาเจอกันผมก็รู้สึกว่าเชลซีเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมก็ดูนิวคาสเซิลมาสักหลายแมตช์ผมมองว่าวันนี้พวกเขาจะดีสุดคือยันเสมอ ถ้าชนะก็คงเป็นจุดโทษหรืออะไรเงี้ยต่อเวลาเงี้ยแต่ผมมองว่า 90 นาทีเชลซีจะเสมอหรือชนะครับ ต่อไปวิลล่า คู่นี้อาจจะเหนื่อยหน่อยวิลล่า แต่กับการเจอพาเลซผมก็เชื่อว่าวิลล่าชนะได้ สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้สเปอร์เจอซิตี้ คู่นี้จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมอยากดูและน่าจะดูด้วยนะครับ ผมมองว่าแดนกลางเนี่ย นี่จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมที่ซิตี้ในแดนกลางจะสู้คู่แข่งไม่ได้ คือสเปอร์เป็นทีมที่ตรงกลางดีมากเลยนะครับ การ control เกม การเปิดเกมหรือต่างๆนานาพวกเขาดีมาก แต่ปัญหาของสเปอร์คือพวกเขาเก็บผลการแข่งขันไม่ค่อยได้เว้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าตรงกลางสเปอร์จะดีกว่า การ control เกมหรือต่างๆนานาสเปอร์น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือสเปอร์ไม่รับซิตี้ในบ้านแน่นอนอ่ะ ไม่เล่นเกมรับกับซิตี้แน่นอน แต่ซิตี้ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมรุกครับ คุณเล่นแบบเน้นผลบ้างก็ได้ คุณเล่นแบบ control เกม เล่นแบบชิลๆเล่นแบบไม่ต้องเล่นเกมอะไรก็ได้ครับ อาศัยจังหวะสวนกลับบ้างก็ได้ เพราะซิตี้จะเล่นแบบนั้นก็เล่นได้ เพราะเกมรุกคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน วันนี้สเปอร์ผมมองว่าซิตี้จะเสมอหรือชนะใน 90 นาที สรุปครับ ผมเชื่อว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งตกรอบในวันนี้อย่างน้อย 2 ทีม คือซิตี้กับสเปอร์เนี่ยยังไงก็ตกทีมหนึ่งอยู่แล้ว อีกทีมหนึ่งที่ผมมองนะครับ เชลซีเสี่ยงเหมือนกันแต่ที่เสี่ยงที่สุดคือหงส์แดงลิเวอร์พูลกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะ3 ทุ่มเจอกันและอย่าลืมไปอวยพรพี่ตั๊กด้วยนะครับ